สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป ห้า นะครับลูกสำหรับวิชาพลศึกษาก็ สัปดาห์ที่สามและเปิดเทอมภาคเรียนที่สองมาแต่เราก็ยังไม่ได้เปิดนะครับเนาะ ซึ่งวิชานี้จริงๆมันเป็นวิชาปฏิบัติซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ทีเนี้ยในเมื่อเราไม่ได้ มาเรียนไม่มีอุปกรณ์ในการฝึกปฏิบัติคุณครูก็จะให้หนูเป็นการเรียนในเรื่องวิชาการ ว่าหลักการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับกิจกรรม ที่จะฝึกสมรรถภาพทางกาย เอาเป็นตัวหนังสือนะ ถ้าเราเปิดเรียนมาเรามีโอกาสเราก็จะได้ลองฝึกปฏิบัติเช่นการม้วนหน้าม้วนหลังเนี่ยปกติครูก็ให้นักเรียนทำนะครับ ทีนี้มันให้ทำที่บ้านสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยม้วนหน้าม้วนหลังเนี่ยซึ่งมันเป็นท่าที่ง่ายๆแต่บางท่ามันจะต้องมันยากมันต้องมี คนเซฟ คนคอยจับ เช่นหกสูงหกสามเส้าที่ต้องเอาแขนหยั่งกับพื้นแล้วขาชี้ขึ้นฟ้านักเรียนไม่สามารถทำเองได้นะ แต่ผู้ปกครองก็จะ ไม่มีเวลามาช่วยเราฝึกหรอก เนาะแต่ว่าเอาเรียนรู้ว่าหลักการมันทำยังไงฝึกอะไร นะครับตามสภาพก่อนนะครับลูกจริงๆมันเป็นวิชาปฏิบัตินั่นแหละมันไม่ต้องมานั่งเรียนตัวหนังสืออย่างนี้หรอกนะครับแค่นักเรียนได้ทำนักเรียนก็รู้แล้ว นะครับ แต่เนี่ยในเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ก็ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณครูให้นักเรียนทำม้วนหน้าม้วนหลังใช่ไหมครับอันนั้นมันง่ายมันทำบนที่นอนเองก็ได้หรือเป็นเสื่อนุ่มๆปูทำสามารถทำเองที่บ้านได้นะครับ อย่างล้อเกวียนเนี่ยก็คือที่ภาษาเราก็เรียกว่าตีลังกาตีลังกานี่แหละตีลังกาโดยการเอาขาเอาแขนหยั่งกับพื้นแล้วก็ เตะเท้าขึ้นไปนะครับ ลักษณะหันด้านข้าง นะล้อเกวียนก็เป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวนะครับมีการถ่ายเทน้ำหนัก การเคลื่อนไหวไปด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งนะครับวิธีปฏิบัติก็ ยืนแยกเท้าถ้าเรียนลองทำได้มีเบาะรอง นักเรียนสามารถลองฝึกทำได้นะครับนะให้ พ่อที่อยู่ ใกล้ๆอ่ะช่วยจับช่วย save ช่วยประคอง ทำแรกๆก็ไม่ต้องไปเหยียดขาสูงอะไรก็ได้ทำ ขายังย่อๆอยู่ก็ได้ นะ กางแขนขนานไปกับพื้นเอียงตัวด้าน ขวาหรือด้านซ้ายก็ได้แล้วแต่นับหันข้างๆไปดูภาพนักเรียนดูภาพประกอบ นะครับ ใช้ทั้งสองมือเนี่ย ใช้มือทั้งสองเนี่ยดันพื้นขณะที่เหวี่ยงขาทั้งสองข้างไปด้านข้างของลำตัวฟังก่อนนะขณะที่ ขาทั้งสองข้างลอยอยู่ในอากาศงอเข่าเหยียดตรงนะครับวาง เท้าลงบนพื้นทีละข้างกลับสู่ท่ายืนดูท่าตั้งแต่ท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่หนึ่ง นะนี่คือการเรียกว่าทำทำล้อล้อเกวียนล้อเกวียนนะ นี่ ก็ ใช้มือค้ำทั้งสองข้างก็เหมือนเราตีลังกาบางครั้งกูยังเห็นหนูตีลังกาเล่นอยู่สนามเลยตัวเด็กๆนะครับ พี่ปอโตก็จริงๆอะทำไม่ยากแต่มันต้องมีเบาะรองเบาะเซฟไม่ให้ทำที่พื้นปูนหรือพื้นหยาบๆนะครับ นะเพราะว่าถ้ามัน มันแขนมันรับน้ำหนักไม่ไหวมันตกมาเข่าอะไรมันอาจจะเป็นแผลได้แต่ถ้ามีเบาะอย่างเงี้ยนักเรียนพอฝึกได้ ก็ก็ลองดู ลองทำดูนะครับแต่เรียนรู้หลักการวิธีการก่อน นะฝึกมาเราตีลังกาสองสามทีเราก็รู้แล้วว่าเราต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่เหวี่ยง ตัวไปเท่าไหร่ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหกสามเส้านี่มันต้อง เอาแขนตั้งกับพื้นเนี่ยแหละนะเอาหัวเอาหัวตั้งกับพื้นด้วยเอาขาชี้ฟ้านะครับโดยที่มี คนจับนี่ลักษณะนี้ นะค้างไว้อาจจะนับไว้สักสิบวินาทีเขาเรียกว่าหกสามเส้านะครับเนี่ยหกสามเส้าจำชื่อไว้ก่อน จำชื่อไว้ก่อน นะ ยังไม่ปฏิบัติไม่เป็นไร นะครับ หกกบ เป็นการฝึกการทรงตัวหกกบเนี่ยหกกบ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนนะครับกระเยงปลายเท้านั่งยองๆเขาแยกจากกัน นักเรียนดูภาพประกอบนักเรียนก็จะเห็นภาพนะครับนะทั้งสองข้างลงบนพื้น ด้านหน้า ห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่ นะครับ ดู งอแขนทั้งสองข้างก็คือเอาเข่าไปวางไว้ เหนือข้อศอก แขนท่อนบนแขนท่อนบนคือเหนือข้อศอกขึ้นมาตรงนี้นะครับ นะ ค่อยๆยกเท้าสูงขึ้นจากพื้นคือ ปกติเรานั่งยองๆเราใช้ขาทั้งสองข้างใช่ไหมทีนี้เราจะใช้แขนในการยืนรับน้ำหนัก ทุกส่วนของร่างกายใช้แขน มันจะเป็นการทรงตัวแล้วก็ความแข็งแรงของแขน นะครับ นี่ ไม่ต้องทำอะไรมันจะวางท่าเหมือนจะไปม้วนหน้าแต่มันไม่ได้ไปเอาขาทั้งสองข้างเนี่ย ขาเนี่ยวางไว้บนศอกศอกตั้งฉากตั้งกับพื้นนะครับ แล้วก็ค้างไว้นับสิบวินาทีห้าวินาทีสามวินาทีก็ได้ฝึกใหม่ๆค้างไว้ นะบางคนต้องมีเบาะนุ่มๆนะเพราะถ้าเบาะไม่มีเนี่ยหน้าหนูจะทิ่มลงมาที่พื้นเนี่ย นะครับแต่ถ้าเบาะนุ่มๆไม่เป็นไร นี่สองท่าเนี่ยเนี่ยท่าเริ่ม ท่าเริ่ม เอาเข่าไปค้างไว้ที่ศอก นะครับ ทำให้ข้อศอกมันงอ แล้วเอาเข่าไปค้างไว้ ไม่เป็นไรให้ดูท่าคร่าวๆก่อน นะครับอันนี้นักเรียนสามารถทำในห้องเรียนได้ครูเคยให้นักเรียนทำในห้องเรียนมาแล้ว นะมีเบาะนุ่มๆอันเดียวก็ทำแล้วก็ค้างไว้แข่งกันด้วย นะแต่นี่ให้ดูท่าก่อนหลักการก่อนมันฝึกอะไรฝึกการทรงตัวความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขน เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะ ไม่เป็นไรลูก นะ การต่อตัวก็เป็นการทรงตัวความอดทนความแข็งแรงของร่างกายนะครับช่วยสร้างความมั่นใจในตนเอง สร้างความสามัคคีต่อตัวมันก็จะมีหลายแบบหลาย ตั้งแต่สองคนสามคนสี่คนห้าคน ครูเคยใช้เป็นสิบคนนะครับเด็กป สี่ ป ห้า เคยทำได้แล้วนะครับ ต่อตัวกันขึ้นเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดเลยแต่เนี่ยเราอยู่ที่บ้านเราอยู่คนเดียวเรา ไม่ต้องไปทำมันอันตราย นะเอาแค่รู้หลักการก่อนรู้วิธีก่อน เราเปิดเทอมมาเมื่อไหร่เราก็ได้ลองทำแน่ๆนะครับนะ กิจกรรมฝึกการทรงตัวการต่อตัวเช่นยืนบนหลังคนนะให้นักเรียนอีกคนขึ้นไปเหยียบบนหลัง บริเวณสะโพก ห้ามยืนบนกระดูกสันหลัง นะครับมันต้องมีคนดูคุณครูก็จะดูอยู่ใกล้ ใช้บริเวณบ่าของคนที่เป็นฐานนะใช้มือจับบริเวณบ่าของคนที่เป็นฐาน เช่นต่อตัวสองคนนี่เขาเรียกว่าต่อตัวสองคนไปยืนบนหลังเพื่อนเห็นไหม มือจับบ่า เท้าที่เหยียบก็เหยียบบน บริเวณช่วงบนของหลัง คือเกือบถึงไหล่ ไม่เหยียบกระดูกสันหลังคือเท้าสองข้างจะอยู่บริเวณ ไหล่ นะครับด้านด้านหลังส่วนที่ขึ้นมาบนเกือบถึงไหล่ มันไม่ใช่ขึ้นไปยืนได้เลยนะ มันต้องได้ลองฝึกและมีคุณครู มีคนที่มีรู้คอยควบคุม อันนี้ ก็ให้นักเรียนขึ้นไปยืนอันนี้ก็มีการฝึกแล้วก็มีการทดสอบใครจะยืนได้นานกว่ากันนะ ทดสอบคนข้างล่างด้วยแข็งแรงไหม ข้างบนทรงตัวข้างล่างแข็งแรง มันก็เลยเป็นการฝึกทั้งการทรงตัวและความแข็งแรงนะครับ อันนี้ต่อตัวสองคน ต่อตัวสามคน มีต่อตัวสามคนนักเรียนจดบันทึกย่อลงไปในสมุดนะลูกได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น นะแต่จดบันทึกว่าต่อตัวสามคนทำยังไง นักเรียนสองคนเป็นฐาน มันจะมีฐานสองฐานสามฐานสี่ฐานห้า นะครับ ดูท่านักเรียนจะเห็นท่านะครับฐานสองคนเป็นฐาน นะครับ เวลาคนที่อยู่เป็นฐานเนี่ยหลังต้องตรง ไม่หลังงอไม่แอน นะครับหลังต้องตรง คนไปยืนอันนี้แค่คุกเข่าบนหลังทั้งสองคนนะมันจะมีขึ้นไปยืนทั้งสองคนนะครับ คุณครูก็จะให้หนูทำประมาณนี้แหละฐานฐานหนึ่งฐานสอง นะครับ ประโยชน์ของการเล่นยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ทั้งการต่อตัวม้วนหน้าม้วนหลังหกกบหกสามเส้าเนี่ยเขาเรียกว่ายืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรง เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับเป็นพื้นฐานของการเล่นกีฬายิมนาสติกเพราะมัน บางท่ามันใช้ความอ่อนตัวนะมีบุคลิกภาพที่สวยงาม นะ อ่ะก็ สำหรับเรื่องยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วครูให้นักเรียนทดสอบเรื่องการม้วนหน้าม้วนหลังฝึกเองที่บ้าน อันเนี้ย ล้อเกวียนนักเรียนก็สามารถทำได้นะครับลองฝึกมา ลองทำดูลองทำดูถ้ามีพื้นที่ถ้าไม่มีพื้นที่ไม่เป็นไร นะจดบันทึกความรู้ลงในสมุด โน้ตแต่ละเรื่องละเรื่องเอาสั้นๆย่อๆนะครับ เรียบเรียงไว้ในสมุดนั่นแหละว่าโน้ตวันที่เท่าไหร่วิชาเนี้ยไอหัวข้อเนี้ยเรียนวันที่เท่าไหร่ แค่นั้นเองนะครับลูก ครูจะยังไม่ให้ใบงานหรอกเพราะว่ามันงานหนูจะเยอะวิชาอื่นวิชาหลักๆก็ งานจะเยอะ เกินไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะลูกนะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองแล้วเจอกัน ตอนเปิดเทอมหวังว่าหวังว่านะครับลูก ถ้าไม่ได้เปิดเราก็คงต้องเรียนแบบนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ